ท่องเที่ยวต่างประเทศกำลังเริ่มฟื้นตัว ในขณะที่ไทยยังคงจมอยู่ในความกลัวกันต่อไป สิ่งที่เราได้พูดมาตลอดตั้งแต่กลางปีที่แล้ว ก็คือประเทศของเราเปิดได้ตั้งนานแล้ว คือในขณะที่ต่างประเทศเขาสถานการณ์แย่ เพราะว่าเขาเข้าสู่หน้าหนาวในช่วงที่ผ่านมาแล้วเขาก็พุ่ง ขณะที่เราร้อนตลอดกาล ฉะนั้นประเทศเราติดยาก อ่า ช่วงที่หลังจากระลอกแรกนั้นเราก็ดีขึ้นเยอะแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องนี้เลย คือเราก็ไม่ได้หมายถึงใครนะ เราไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องนี้เลย เราใช้วิธีการเลขศูนย์ไว้ก่อน คือขู่กันรายวันทางอ้อม คือไม่ได้พูดตรงๆ แต่ว่าทางอ้อมก็คือให้ประชาชนกลัว แล้วก็ เอ่อ เลขศูนย์ โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ก็คือชะล่าใจนั่นเอง อันนั้นเขายอมรับเองเลย เขา เอ่อ ไม่ได้เตรียมการอะไรมาก่อน ไม่ได้คิดว่าจะมีระลอกสองกับระลอกสาม เนื่องจากความไม่ได้เตรียมตัว ฉะนั้นก็เลยกลับมาอยู่ในความกลัวกันอีกรอบนึง คือเรียกได้ว่าไม่เคยเลิกกลัว ตอนที่ เพอร์เฟกต์ ติดเชื้อกันน้อยหรือเลขศูนย์ก็กลัว แล้วตอนนี้ก็ยิ่งกลัว คือทั้งที่สถานการณ์ไม่ได้แย่ หมายถึงว่าตั้งช่วงระบาดหนักก็ถ้าเทียบต่างประเทศนะครับ ที่บอกไม่ได้แย่คือถ้าเทียบต่างประเทศก็ถือว่าไม่ได้แย่ อ่า แต่ว่าพอช่วงที่ไม่ค่อยระบาดก็กลัว ก็คือไม่เคยดีอะ ในขณะที่ตอนนี้นะ ต่างประเทศนะ เขากำลังเริ่มจะเปิดกลับมาท่องเที่ยวแล้ว อ่า ก็หลายประเทศในยุโรปเริ่มแล้ว กรีซกำลังจะกลับมาเปิดแล้ว โครเอเชียกำลังจะเปิดแล้ว อ่า เดนมาร์กก็จะเปิดแล้ว หรืออื่นๆกำลังจะค่อยๆทยอยตามมา ไอซ์แลนด์เปิดแล้ว อ่า ยู เค มีแผนจะเปิดเดือนพฤษภามิถุนาอะไรที่เราว่ากันไปทั้งที่เขาแย่กว่าเราเยอะ คือเรียกได้ว่าเขาไม่เคยต้องอยู่ในความกลัวเหมือนกับเราทั้งที่สถานการณ์เขาแย่กว่าเรา ครับ เอาเป็นว่าพูดไปเยอะแล้ว แต่ว่ามีอะไรให้ดูนิดนึงตรงนี้ สถิติโควิดของประเทศไทยนะครับ ถ้าเราดูแค่เส้นเนี่ย เราจะดูเหมือนน่ากลัว แต่ขอให้ คือขอพูดอีกทีนึง ขอให้ดูอีกทีนึง ข้างบนคือติดเชื้อ ข้างล่างคือเสียชีวิต สังเกตว่า อ่า กราฟจะมีการพุ่งขึ้นเป็นบางช่วง ซึ่งถือว่าแปลกๆนะครับ เพราะว่าอันนี้คือในช่วงระลอกที่สอง แล้วก็นี่คือช่วงระลอกที่สาม ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนพุ่งเยอะ แต่ว่าถ้าดูตามจำนวนการติดเชื้อรายวันเนี่ย เอาดูยอดรวมก่อนแล้วกัน จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ สี่หมื่นแปดพัน นี่คือตั้งแต่ต้นเลยนะ ตั้งแต่ต้นปี สองสิบ ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะ รวมแล้ว สี่หมื่นแปดพัน เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน แต่เส้นกราฟดูน่ากลัว ข่าวดูน่ากลัว ขู่เยอะขายดี ไม่ได้บอกอะไรขายดี ขู่เยอะขายดี ขู่มาตลอด อันนี้ประเทศข้างเคียงนะครับ แคนโบเดีย คล้ายๆกันไหม ก็คือน้อยน้อยน้อยแล้วอยู่ดีๆก็ปุ้งขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยนะสังเกตว่าประเทศแนวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ มาดูประเทศที่เขาเป็นปกติกันบ้าง มาเลเซีย ครับ ที่เขาโดยรวมแล้วดีกว่าเรานะ หมายถึงว่าความอะไรต่างๆเนี่ยนะ ที่ไม่ใช่โควิด <laughs> เออแล้วดูสังเกตจำหน้าตาแบบนี้ไว้นะครับ จำนวนการติดเชื้อถึง สามแสนแปดหมื่น คนมากกว่ากันกี่เท่าครับ แปดถึงเก้า เท่าเลยนะ แล้วดูหน้าตากราฟเขาสิครับ เห็นไหมครับว่าเป็นภูเขา ส่วนการเสียชีวิตก็เหมือนกัน เป็นภูเขา แต่ภูเขาแบบไหนอีกเรื่องนึงแต่สังเกตว่าจะเป็น slope ค่อยๆขึ้น แล้วก็ค่อยๆลง ไม่ใช่อยู่ดีๆ คิดจะพุ่งก็พุ่งได้เลย แบบบางประเทศ ก็คือกราฟพุ่งนี้เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็อันเนี้ยอินโดเห็นไหมครับ ก็เป็นภูเขาเหมือนกัน ติดเชื้อถึง หนึ่งล้านหกแสน คน แล้วไอ้ สี่หมื่นแปดพัน นี่มันคืออะไรครับ มันแย่มากขนาดนั้นเลยหรือเทียบกับ หนึ่งล้านหกแสน คนเนี่ย เสียชีวิตแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนเทียบกับอินโด สี่หมื่นสี่พัน คนเนี่ย มันแย่มากเลยหรือ ฉะนั้นหลายคนที่กำลังกังวลกับการติดเชื้อในประเทศนะครับ บอกได้เลยว่ามันจิ๊บจอยมากถ้าเทียบกับประเทศพวกนี้ แต่เราตกใจมาก เราไปขู่ให้คนกลัวมาก หรือว่ามาดูญี่ปุ่นนะครับ สังเกตว่าก็เหมือนกัน ดูเห็นไหมครับ ภูเขาเป็น slope เป็น slope ไม่ใช่น้อยน้อยน้อยเสร็จแล้วก็พุ่ง เสร็จแล้วก็กลับไปน้อยน้อยน้อยแล้วก็พุ่งอะไรเงี้ย โควิดมันไม่ได้เป็นแบบนั้น อ่า ติดเชื้อ ห้าแสนห้าหมื่น คน ญี่ปุ่นเขาก็ยังเยอะกว่าเราตั้งสิบกว่าเท่าใช่ไหมครับ ก็เอากราฟมาเปิดให้ดูจะชี้ให้เห็นว่าตัวเลขน้อยตกใจมาก ข่าวเยอะมาก ครับ ก็ขออภัยเพราะว่าจะชี้ให้เห็นภาพก่อนว่าในขณะที่ประเทศนี้ยังคงจมอยู่กับความกลัวมาตลอดกาล แล้วคงจะเป็นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็น character ของคนในประเทศ คือ คือก็โทษเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก ก็โทษคนจัดการนั่นแหละ ที่ไม่ยอมเตรียมการให้มันพร้อม อ่า ก็ต่างประเทศเขากำลังเริ่มฟื้นตัวนะครับ ตามหัวข้อนี้ เอ่อ ซึ่งเราพูดไม่ได้ตรงหัวข้อเขาบอกว่าฟื้นท่องเที่ยวระหว่างประเทศท่ามกลางความโกลาหล เดี๋ยวลิงก์ข่าวจะลงไว้ใต้วิดีโอ ในนี้เขาก็พูดนะเนี่ย ขณะที่ประเทศไทยกำลังตกอกตกใจกับการแพร่ระบาดระลอกใหม่ คือไม่เคยไม่ตกใจอ่ะ ตัวเลขน้อยคุณก็กลัว พอ อันนี้พุ่งขึ้นมาคุณก็ตกใจ ตกลงเมื่อไหร่คุณจะเลิกกลัว ในขณะที่ต่างประเทศ เนี่ยเราให้ดูแต่ประเทศข้างเคียงไง เราไม่ได้ให้ดูฝรั่งหรืออะไร เดี๋ยวหาว่ามันคนละแบบกัน ประเทศใกล้ๆเราเขาเป็นอย่างไร ใช่ไหม เขาเยอะกว่าเรามากนะ เราให้ดูไปแล้ว ดังนั้นจะมาอ้างว่าฝรั่งไม่เหมือนเราก็ไม่ ไม่ได้แล้วนะ ก็คือประเทศต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเริ่มวางแผนกำหนดมาตรการฟื้นฟูการท่องเที่ยวกันแล้ว การเดินทางระหว่างประเทศเริ่มง่ายขึ้น ยกเว้นของเรายังยากยังเล่นกักตัวยังขอ ซี โอ อี อยู่ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว ก็ส่วนใหญ่เขาไม่ต้องกักตัวด้วยซ้ำ เขาคงต้องไปดูมาตรการของหลายประเทศบ้าง ส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีนี้ หมายถึงว่าคนจัดการประเทศเนี้ยนะ ก็คือนั่งงมของตัวเองอยู่ ยังไงของฉันดีที่สุดนะ ก็ไม่ได้ดูต่างประเทศว่าเขาทำกันอย่างไร อาจจะมีคนเถียงว่าก็นี่ไงก็คุมแล้วคุมดีมากนี่ไง กลัวมากนี่ไงก็เลยตัวเลขน้อยอย่างเงี้ยจะให้เปิดให้พุ่ง เหมือนกับประเทศอื่นหรือยังไง ก็แล้วถามว่า แล้วกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยพังไปเท่าไหร่ ทำไมสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจถึงแย่กว่าประเทศที่เขาติดเยอะเสียชีวิตเยอะซะอีก คือโควิดนี่มันเป็นโรคสังคมอะครับโรคสังคมคือโรคที่มันเหมือนจะอยู่ใกล้ตัวเรามากทั้งที่ความเสี่ยงมันต่ำคนก็เลยกลัวมากไงคือโรคสังคมที่ความจริงไม่ได้ร้ายแรงแต่ว่ากระเทือนมากคนก็เลยกลัวมากกว่าโรคที่จริงๆแล้วมันร้ายแรงกว่ามากแต่คนไม่กลัวเพราะรู้สึกว่ามันไกลอย่างเงี้ย ก็คือสรุปว่าคนมาตรการของประเทศที่เขาเปิดท่องเที่ยวคือถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วก็ไม่ต้องกักตัวแต่อาจจะมีต้องตรวจโควิดหรือไม่ต้องตรวจก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ไม่กักตัวแน่ๆแต่คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือเอาแค่ใบตรวจโควิดก็เข้าได้ก็คือไม่ได้มีการกีดกันว่าต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นแต่ที่แน่ๆคือไม่กักแน่นอนถ้าคิดจะเปิดท่องเที่ยว บางประเทศเริ่มรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่แปดพฤษภาคมที่จะถึงนี้ด้วยซ้ำเช่นบาเบโดสแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในแคริบเบียนเป็นต้น แต่แน่นอนครับยังปฏิเสธไม่ได้ว่ามาตรการของแต่ละที่ยังมีความต่างกันทำให้ คนจะเดินทางก็ต้องศึกษาข้อมูลทำให้หลายคนที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวในสายเลือดก็คงจะขี้เกียจออกไปโดยเฉพาะประเทศนี้กลับมายังเล่นกักตัวอยู่ หลายคนเลยต้องคิดมากคือปลายทางก็ต้องศึกษาว่าเขามีมาตรการอะไรต้องทำอะไรส่วนขากลับมาก็ยังต้องเล่นกักตัวอยู่แต่ว่าโดยรวมแล้วกำลังฟื้น เอาเป็นว่าคนต่างประเทศเขามีตอนนี้เขามีสิทธิเสรีภาพมากกว่าเรา หมายถึงว่าโดยรวมนะครับไม่ใช่ทั้งหมดคือปฏิเสธไม่ได้ประเทศที่จิตตกกว่าเราก็ยังมี การท่องเที่ยวของบาเบโดสลดการกักกันโรคสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเหลือ ศูนย์ถึงสอง วันในโรงแรมของเราตอนนี้เป็นเจ็ดวันแต่ต้องมาลุ้นโชคให้เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคที่สุวรรณภูมิเป็นคนชี้ขาดว่าจะได้เหลือเจ็ดไหม ถ้าเขาไม่ให้ก็คือเป็นกักสิบวัน ทั้งๆที่ฉีดวัคซีนมาแล้ว ก็คือในช่วงที่กัก ศูนย์ถึงสอง วันในโรงแรมยังสามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติภายในโรงแรมที่กักตัวขณะที่นักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ยังต้องผ่านการตรวจหาเชื้อซึ่งจะทำกันในวันที่ห้าของการกักตัวเมื่อรวมกับรอผลตรวจแล้วคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็กักตัวเจ็ดวันยังน้อยกว่าเราของเราสิบวัน ต่อมาประเทศไอซ์แลนด์ก็เปิดรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วและคนที่เคยติดเชื้อมาแล้วคือคนที่ติดเชื้อมาแล้วก็จะมีภูมิต้านทานระดับหนึ่งไม่ได้บอกว่าอยู่ได้นานแค่ไหนก็หมายความว่ามีความสำคัญเท่ากับคนฉีดวัคซีนเลยหมายถึงคนที่เคยติดแล้วก็หายนะ โดยยึดถือเอาปริมาณการแพร่ระบาดในประเทศเป็นสำคัญดังนั้นนักท่องเที่ยวในยุโรปรวมทั้งคนที่ไม่ได้รับวัคซีนกับอีกหลายประเทศอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์สิงคโปร์เกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งไทยก็สามารถเข้าไอซ์แลนด์ได้หากมีผลตรวจหาเชื้อสองครั้งล่าสุดออกมาเป็นลบและยอมกักตัวเอง ห้าถึงหก วันเป็นต้น ก็ล่าสุดก็คือ ไอซ์แลนด์เนี่ยก็ ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าได้เลย ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็มีผลตรวจโควิดอย่างที่เขาบอกนั่นแหละในเนี้ยก็มีการกักถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีน ทีนี้เขาก็เริ่มมีข้อยกเว้นเพราะว่าอย่างบางประเทศอย่างอเมริกาหรือแม้กระทั่งแคนาดาอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้จะโดนปิดกั้นแต่พอมีการฉีดวัคซีนในประเทศเยอะแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดให้ถ้าได้วัคซีนแล้วก็จะเข้าได้ถ้าเกิดไม่ได้รับวัคซีนก็ไอซ์แลนด์ก็ยังไม่ให้สองประเทศนี้เข้าเอ่อด้านเบลิสประเทศตะวันออกของอเมริกากลางเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วโดยไม่มีเงื่อนไข แต่ผู้ที่ยังไม่ฉีดต้องมีการตรวจหาเชื้อเป็นลบก่อนเดินทางและเมื่อมาถึงใครที่ผลเป็นบวกต้องกักตัวสิบสี่วันออกค่าใช้จ่ายเองอ๋ออันนี้ปกติ ก็คือถ้าตรวจแล้วเป็นลบก่อนเครื่องบินออกจากประเทศก็เข้าได้ไง ต่อมา ฮาวายยังคงกำหนดให้มีผลตรวจเป็นลบก่อนเดินทางถึงก็เตรียมเอื้อประโยชน์ให้นักท่องเที่ยวเป็นครอบครัวที่พ่อแม่ฉีดวัคซีนแล้วด้วยการยกเว้นให้ลูกๆที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ต้องตรวจหาเชื้อเชื่อไหมว่ามีคนถามเราเยอะมากว่าเข้าไทยถ้าเด็กมันฉีดไม่ได้ เด็กมันฉีดไม่ได้เขาไม่ให้ฉีดด้วยยังไม่ถึงเวลาฉีดฉีดไม่ได้บลาบลาเด็กคือเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มท้ายของท้ายของท้ายที่จะได้ฉีด อ่าแต่ว่าพ่อแม่ฉีดแล้ว แล้วพ่อแม่อยากให้ลูกกักตัวเหลือเจ็ดเท่าพ่อแม่ได้ไหมจริงๆแล้วฉีดแล้วไม่ควรต้องกักด้วยซ้ำแต่เขายังยอมจะกักเจ็ดวันอยู่แล้วเขาก็อยากให้ลูกกักเจ็ดเท่ากันเพราะลูกมันฉีดไม่ได้แต่ไทยเองไม่ยกเว้น ไม่เคยมีการยกเว้นให้เด็กไม่เคยเห็นความสำคัญ ครับเป็นประเทศที่ยังไงทุกคนเท่าเทียมกันหมดอย่างเงี้ยเหรอเท่าเทียมกันลักษณะนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญกับเด็ก อ่าก็คือเท่าเทียมกันนะครับถ้าเด็กยังไม่ได้ฉีดพ่อแม่ก็ต้องกักสิบวันเท่าเด็กด้วย ทางด้านของประธาน World Travel and Tourism Council ไม่ใช่ทัวร์แต่อย่างใดนะเป็นองค์การการท่องเที่ยวของโลก ดับเบิลยู ที ที ซี อ่าก็คืออยู่ในลอนดอนหมายถึงว่าสำนักงานนะนะเชื่อว่าอีกไม่นาน มาตรการที่อยู่บนพื้นฐานของการฉีดวัคซีนทำนองนี้จะมีหลายประเทศแนะนำมาปรับใช้เพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวให้ได้เร็วที่สุด ของเรา ต่อให้ตอนนี้จะลดวันกักตัวไม่มีใครมาเพราะว่าดันมาเว็บสองเว็บสามก็อย่างที่บอกอ่ะคุณไม่เคยเตรียมความพร้อมทั้งๆที่สถานการณ์มันต่ำเตี้ยคือประชาชนเขาเป็นเด็กดีทำให้เชื้อมันต่ำแต่คุณไม่มีการเตรียมความพร้อมในการรีบเปิดก็ยังเอาแต่เล่นความกลัวต่อไป แล้วก็ ผู้ก่อตั้งบริษัทกฎหมายด้านสุขภาพแห่งหนึ่งในสหรัฐชี้มาตรการเหล่านี้เป็นเหตุเป็นผลและเชื่อว่าประเทศส่วนใหญ่จะนำมาใช้กันไปพลางๆก่อนที่นำเอามาตรการวัคซีนมาใช้แบบเต็มตัวในอนาคตก็ตอนนี้คนยังฉีดกันไม่เยอะก็เชื่อว่าอีกหน่อยก็คนฉีดกันเยอะแล้วคงจะเป็นแบบประมาณว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วแค่โชว์แอปหรืออะไรก็เข้าได้เลยไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเหมือนวันเก่าๆคือแต่ช่วงเวลาเนี้ยที่วัคซีนยังมีอาจจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างแล้วก็ยังคนยังฉีดไม่เยอะเนี่ยไม่ควรจะเอามาเป็นมาตรการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ควรจะเป็นทางเลือกหนึ่งใช่ไหมอ่าถ้าไม่มีวัคซีนก็มีใบตรวจโควิดโอเคจบแล้วก็ไม่ต้องกักตัวอันนี้คือดี สำหรับช่วงเวลานี้ ครับเพราะว่าหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศด้อยพัฒนาบางประเทศแถบนี้นะก็ต้องใช้เวลาอีกนานเลยกว่าจะฉีดวัคซีนกันถึง herd immunity อ่ะอย่างเร็วสุดก็ สิ้นปีเลยอ่ะประเทศด้อยพัฒนาบางประเทศแถบนี้นะ ก็ยอมรับว่ายังมีความรวนๆกันอยู่เพราะว่าทางยุโรป อี ยู เนี่ยเขาก็จะทำ Digital Green Certificate ที่ออฟเคยพูดข่าวมาหลายรอบใช่ไหมที่ว่าอ่าไอตัวเนี้ยเป็นแอปในมือถือที่จะเก็บ การฉีดวัคซีนผลตรวจโควิดหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ฟื้นตัวจากเคยติดโควิดแล้วหายหรืออะไรอย่างเงี้ยเอามาใช้เหมือนเป็นบัตรผ่านในการเดินทางใน ของคนยุโรปด้วยกันเองนะไม่ไม่เกี่ยวกับนอกยุโรปนะอ่าแต่ทีนี้ทาง ดับเบิลยู ที ที ซี เขาไม่เห็นด้วยว่าหมายถึงว่าถ้าถ้าจะต้องบีบให้มีแอปนี้ก่อนถึงจะเดินทางได้ก็ไม่ดีก็ตอนนี้คือเอาใบรับรองฉีดวัคซีนธรรมดากันไปก่อนเนาะ เอ่อเอาไว้โลกผ่านไปอีกสักปีนึงเขาโอเคกันมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยทำเนาะ ครับแล้วก็มาถึงข่าวที่สองขอนิดเดียวอันนี้คือข่าวความเจ๊งของใน กิจการท่องเที่ยวต่างๆในประเทศซึ่งเมื่อก่อนนี้เราพูดบ่อยๆหลังๆเราขี้เกียจพูดละเพราะว่ามันก็คือหนังม้วนเดิมที่ฉายซ้ำแล้วซ้ำอีกเวลาที่มีระลอกต่างๆระลอกสองก็เรื่องนี้กลับมาระลอกสามก็เรื่องนี้กลับมาก็ยังไม่หมดเนาะยังยังเจ๊งกันไม่หมดครับก็แล้วเขาก็ยังเป็นเด็กดีกันได้อยู่ก็คือจริงๆคนที่โดนกระทำควรจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วแต่ก็ เป็น character เหมือนกันอย่างที่บอกคือเป็นเด็กดี ก็เอาเอานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือท่องเที่ยวฟุบหนักโรงแรมระส่ำแห่ปิดชั่วคราวตกงานรอบใหม่กี่รอบแล้วกี่รอบหลังๆไม่อยากเน้นมากไงก็เลยไม่ค่อยได้มีอันนี้ก็แต่ขอนิดนึง เอาเอาแค่หัวข้อนะครับทุบโอกาสตุนรายได้สงกรานต์ ก็ที่เคยพูดว่าทำไมมันต้องมาเว็บใหม่ตอน ช่วงก่อนเทศกาลทุกรอบใช่ไหมเว็บแรกก็อ่ะก่อนสงกรานต์อ่ะโดนไปเว็บสอง ก็ก่อนคริสต์มาสปีใหม่โดนไปเว็บสามก่อนสงกรานต์โดนไปเหมือนจงใจเหมือนจงใจ ก็คือพวกท่องเที่ยวต่างๆเขาจะมีรายได้ดีในช่วงเทศกาลเป็นหลักแล้วก็พอพ้นเทศกาลก็เนี่ยอ่ะผ่านสงกรานต์มาแล้วหน้าฝนและอดอ่ะแล้วจะไปรออีกทีนึงตอนปลายปีอ่ะเดี๋ยวมีเวฟสี่หรือเวฟห้าต่อ ใจร้ายมากๆตรงนี้บอกว่าพอมาเจอโควิดระลอกสามทำให้หมดโอกาสตุนรายได้ช่วงสงกรานต์ต้องกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์กันใหม่เขายังอยู่ได้กันอีกเนาะ โรงแรมทยอยปิดชั่วคราวรอบใหม่อันนี้เดาเอาว่าหมายถึงโรงแรมใหญ่เพราะโรงแรมเล็กก็คงเดทกันไปแล้ว เหลือโรงแรมใหญ่ที่ยังพอกู้เงินได้ก็แต่ว่า ขาดทุนย่อยยับหรือเป็นหนี้เป็นสินกันไป ตอนนี้คนที่สายป่านยาวมีบริษัทแม่ช่วยเหลือด้านการเงินพอมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อยผู้ประกอบการส่วนใหญ่อยู่ในภาวะสายป่านจะขาดกันแล้ว ครับยังแข็งแกร่งกันอยู่ยังเป็นเด็กดีกันได้ นะเดี๋ยวรอเว็บสี่เว็บห้ายังอยู่ไหม คือคือเราไม่ได้อยากให้ใครลำบากนะแต่ว่า มันเป็นการวนลูป ถ้าแค่รอบแรกเนี่ยเราตอนนั้นเราอัดเต็มที่เลยอัดคนจัดการเต็มที่เลยพอรอบสองรอบสามปุ๊บที่เราเห็นแบบเออภูเก็ตนี่เขาอ่อนแอกันมากไม่ได้บอกว่าใครนะว่าล็อกแล้วล็อกอีกกีดกันแล้วกีดกันอีกแต่ว่าคนในนั้นเขาก็ยังอยู่กันได้อยู่ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่านี้ทั้งที่คู่แข่งเขาไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วย้ำอีกทีนึงไม่ได้บอกว่าใครอ่อนแอนะ แรงงานตกงานอีกตรึม เอ่อตอนนี้มกราที่ผ่านมาช่วงเวฟสองมีแรงงานในธุรกิจโรงแรมตกงาน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตกงานเพิ่มเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาอ่านึกว่ามากกว่านี้ซะแล้ว วัคซีนคือความหวังเดียวที่คนจัดการประเทศไม่ได้รีบ คือเราวางใจไม่ได้ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีข่าวว่าเขาจะรีบสั่งมาเพิ่มยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แต่ว่าเราเคยได้จำกันไหมครับว่าเขาเคยให้ความหวังเสร็จแล้วก็เขาก็ทุบทำลายมันมากี่รอบฉะนั้นต่อให้เขาจะมีวัคซีนอะไรจะเพิ่มมาเนี่ยเอาเข้าจริง อาจจะเลทอาจจะเตะถ่วงอาจจะ delay อีกก็เป็นไปได้เพราะมันเคยเป็นมาแล้วนะครับคือคนที่เสียเครดิตไปเนี่ยเราไม่ค่อยวางใจแล้วก็คือแม้ว่าประเทศจะมีนโยบายเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ว่าถ้าในประเทศยังฉีดวัคซีนไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์จะเสี่ยงและเขาไม่กล้ามามันสลับกันแล้วเราเนี่ยเคยไปหมายถึงว่าบางคนในประเทศเนี่ยเคยไปแขวะคนต่างชาติไว้ที่เขาติดเยอะตายเยอะกว่าเราเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยแล้วตอนนี้สลับกันแล้วครับเขาฉีดวัคซีนกันไปเยอะแต่เรายังไม่ค่อยได้ฉีดฉะนั้นเขาไม่กล้ามา ไม่กล้ามาประเทศที่ยังมีแถมยังตอนนี้ยังเวฟสามอีกคือลดวันกักตัวไปก็ไม่มา ดันเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไอ้คำนี้ก็จะกลายเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่ออีกหรือเปล่าก็คือพอมีเว็บสามปุ๊บก็ความหวังที่จะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เลิกกักตัวเฉพาะภูเก็ตอย่างเดียวแล้วต้องอยู่ในภูเก็ตเจ็ดวันเนี่ยในหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยอาจจะเลื่อนหรืออาจจะเป็นแค่ คำมโนเหมือนภูเก็ตโมเดลในตุลาปีที่แล้ว กระทบหนักทุก supply chain ตอนนี้ผู้ประกอบการทุกภาคส่วนอยู่ในภาวะหมดหวังไม่รู้จะปรับตัวกันอย่างไรแล้ว อยากรู้เหมือนกันพอมี wave สี่ wave ห้าเขาจะยังอยู่กันได้อีกไหม เพราะหมดกระบวนท่าแล้วจริงๆก็ก็ก็ได้ยินว่าหมดแล้วมาตั้งนานแล้วนะแต่ก็คือการเรียกร้องยังค่อนข้างแผ่วเบา หวังว่าภาครัฐจะเข้ามาช่วยฟื้นฟูและปั๊มหัวใจให้กลับมาเดินต่อได้อีกครั้งคือเราเข้าใจว่าอย่างนี้ต่อให้เขาขาดรายได้แค่ไหนแต่ว่าเขาเองก็ดันคล้อยตามคนจัดการประเทศคือกลัวด้วยเหมือนกันคือตัวเองก็กลัวตัวเองก็ขาดรายได้ไม่มีจะกินครับก็เลยไม่กล้าไปไหนเลย บุรีรัมย์ปลดพนักงานรอบใหม่ <laughs> ไม่ค่อยได้พูดถึงบุรีรัมย์นะแต่แค่มันน่าสนใจนิดนึงตรงที่ว่าตอนนี้ไม่มีแนวทางแก้ไขหรือแคมเปญอะไรที่ดึงดูดให้คนมาเที่ยวได้เลยเพราะการเดินทางยุ่งยากเห็นไหมพอเว็บใหม่ทีไรก็ แม้กระทั่งคนในประเทศเองก็เล่นกักตัวกัน การเดินทางในประเทศยาก คนไม่กล้าเดินทาง เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะแจ็คพอตแตกติดโควิดขึ้นมาแล้วเขาไม่ได้กลัวโควิดหรอก เขากลัวต้องไปอยู่สถานที่แห่งนั้น ที่เขาขู่ว่าใครตอนนี้ใครติดโควิดก็จะเข้าไปอยู่ในสถานที่แห่งนั้น ต้องเสียอิสรภาพ ต่อให้เขาจะบอกว่าจัดเตียงไว้ให้ท่านได้ปลอดภัย ก็ไม่อยากไปอยู่ในสถานที่ที่คุณจัดนะ พัทยาสอบปิดกิจการชั่วคราว อันนี้ก็บอกว่าพอมีระลอกสามปุ๊บ ก็ลูกค้ายกเลิกห้องพักเกือบหมด เหลือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ซึ่งปกติช่วงสงกรานต์จะมีคนเข้าพัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืองานนี้โทษใครไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ได้ฝังรากลึกมาตั้งนานแล้ว แล้วพอมีวิกฤตระดับโลกแบบนี้มา มันทำให้สิ่งที่เขาเรียกอะไรอะ ข้อเสียที่มันแฝงอยู่เนี่ยมันโผล่ออกมา คือฝั่งคนที่ที่โดนกระทำเขาก็อ่อนแอเองด้วย การเรียกร้องที่แสนจะแผ่วเบา รอให้แต่ทางคนจัดการเขามาช่วย โดยที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากกว่านี้ ทั้งทั้งที่เรามีตัวอย่างของคู่แข่งต่างๆ ที่เขาเป็นประเทศชายทะเลที่เปิดรับนักท่องเที่ยว ไม่ดูตัวอย่างเขาหรืออย่างไร หรือดูแต่ว่าเออเขามันของเขาไม่เกี่ยวกับเราหรืออะไรเงี้ย คือฝั่งคนโดนกระทำก็อ่อนแอเองด้วย ส่วนฝั่งคนจัดการนั้นก็มีจุดประสงค์บางอย่างที่แอบแฝง แล้วก็ประมาทเห็นเป็นเลขศูนย์ เห็นเป็น perfect ก็ไม่ได้เตรียมรับว่ามันจะมีลอกใหม่ แล้วก็ พอเกิดปัญหาขึ้นมา ซึ่งตัวเองเป็นต้นเหตุก็แค่เงียบๆ เสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งรีบไปหา ไม่แน่ไอ้ที่อะไรต่างๆมันช้าก็เพราะว่าเขากักไว้เป็นเป็นมาตรการหรือเปล่าว่าเดี๋ยวมีปัญหาปุ๊บเดี๋ยวฉันก็แค่มาบอกว่าฉันจะทำละ แล้วก็เงียบกันไป แล้วก็ความผิดก็ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องขอโทษใครเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยาวนิดนึงสำหรับข่าวนี้นะครับนำมาฝากกัน ก็เราดูสถานการณ์กันต่อไปครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ